สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ The Angel Card Reading นะคะ แล้วก็ขอกราบสวัสดีชาวราศีตุลลัคนาตุลทุกท่านค่ะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ แล้วก็การดูดวงเดือนนี้นะคะ ก็คือเดือนพฤษภาคมค่ะ ผู้อ่านเป็นตัวแทนในการจับไพ่ให้ เพราะฉะนั้นดวงอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับทุกท่านนะคะ หรือบางเรื่องนะคะ ก็เป็นไปได้ ก็ให้รับพลังงานดีๆไปพร้อมกันนะคะ เบื้องต้นผู้อ่านเป็นตัวแทนในการจับไพ่ ซึ่งได้ไพ่ตัวตนของคุณได้เก้าเหรียญ เก้าเหรียญบ่งบอกถึงความสุข บ่งบอกถึงการอยู่ได้ด้วยตัวเอง บ่งบอกถึงการมีความสุขด้วยตัวเอง หรือการที่คุณไม่จำเป็นต้องพึ่งพาใคร ไม่จำเป็นต้องให้ใครมาดูแล หรือไม่จำเป็นต้องให้ใครมาเทคแคร์ในเรื่องราวของค่าใช้จ่ายนะคะ คุณมีความพร้อมในด้านการดูแลตัวเอง การรู้จัก บริหารทางด้านการเงิน การรู้จักบริหารทางด้านชีวิต การดูแลตัวเองและครอบครัว เพราะฉะนั้น ชาวราศีตุลเป็นราศีที่มีความแกร่งทางด้านการยืนหนึ่งนะ ยืนหนึ่งทางด้านการดูแลตัวเอง โดยที่ไม่ได้มองว่าคู่ครองชีวิตนั้นนะคะ จะเข้ามาช่วยเหลือเจือจุนตัวเองมากเท่าไหร่ เพราะตัวคุณเองมองว่าตัวคุณเป็นที่ตั้งและเป็นเสาหลักให้กับทุกคน เพราะฉะนั้นในเรื่องของไพ่ ไพ่ตัวนี้จริงๆ เป็นตัวแทนของอ่าไพ่คนที่เป็น เป็นม่ายนะคะ หรือคนที่หย่าร้างมาแล้ว เพราะฉะนั้นผู้อ่านมองว่ามันก็ไม่แปลกที่ชาวราศีตุลจะมีความรู้สึกแบบนี้ คือคุณสามารถอยู่ได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาใคร การเงินการงานนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างคุณหาได้เองด้วยตัวคุณเองนะคะ คุณมักจะเป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีไอเดียใหม่ๆ เป็นคนที่ชอบคิดสรรสร้างอะไรใหม่ๆนะคะ ด้วยตัวคุณเองเสมอ ถึงแม้คุณจะเจออุปสรรค เจอปัญหา เจอเรื่องราวชีวิตที่แย่ แต่มันจะอยู่กับคุณได้ไม่นาน คุณมักจะมองในเรื่องราวของความสำเร็จและอนาคตข้างหน้าเป็นหลักนะคะ ที่ผ่านมานะคะ ว่าอ่านมองว่าหลายๆคนชาวราศีตุลประสบความสำเร็จมาเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตการเดินทาง การทำงาน อยู่ในระดับตำแหน่งสูง การมีชื่อเสียง มีเกียรติยศ สร้างเกียรติยศให้กับตัวคุณเอง หรือเป็นที่รู้จักแก่คนรอบข้าง เป็นที่รู้จักแก่องค์กรนะคะ เพราะฉะนั้นไม่มีใคร ที่จะไม่รู้จักชาวราศีตุล เวลาที่ชาวราศีตุลไปทำงานที่ไหน ไปอยู่ในแวดวงสังคมกับใครนะคะ ชาวราศีตุลมักจะโดดเด่นเสมอในการที่จะเขาเรียกว่าเป็นผู้นำหรือการเป็นคนที่ถูกเชิญให้ไปเป็นสักขีพยานนะคะ ในการถูกเชิญให้ไปเป็น คนเปิดงาน หรือว่าการถูกเชิญให้ไปร่วมพิธีต่างๆนะคะ จะเป็นลักษณะที่หลายๆคนมักจะมอบให้กับชาวราศีตุลเป็นคนทำ แม้กระทั่งไปพูดคุยบรรยายอะไรก็แล้วแต่นะคะ ส่วนมากชาวราศีตุลมักจะเจอทางด้านนี้ นะคะ น้อยคนที่ชาวราศีตุลนั้นจะค่อนข้างเจออะไรที่ลำบาก ถึงแม้ที่ผ่านมาเนี่ย คุณจะเจออะไรที่ลำบากมาก่อน ก็ไม่มีทางที่จะทำให้ชาวราศีตุลเนี่ยที่จะราศีตุลเนี่ยจะไม่ประสบความสำเร็จเป็นไปไม่ได้ หรือเป็นไปได้ยากมาก ไม่ว่าคุณจะผ่านมาร้ายแค่ไหน แย่แค่ไหน แตกหักถึงขั้นร้าวฉานอะไรแค่ไหนก็ตามสุดท้ายแล้วนะคะ ชาวราศีตุลก็สามารถฮีลตัวเองได้ ดูแลตัวเองได้และกลับมา เขาเรียกว่ากลับมาดี กว่าเดิมด้วยซ้ำ ไม่ใช่กลับมาดีเหมือนเดิม แต่กลับมาดีกว่า อ่า ไม่ได้ว่ากลับมาดีเหมือนเดิมนะคะ ความหมายผู้อ่านพูดผิดต้องขออภัย แต่กลับมาดีกว่าเดิมเป็นสิบเท่าเป็นร้อยเท่า เพื่อให้ทุกคนประจักษ์ว่าฉันอยู่ได้ ฉันทำได้ ฉันประสบความสำเร็จได้โดยไม่จำเป็นต้องมีคุณ ฉันประสบความสำเร็จได้โดยไม่จำเป็นต้องมีใครนะคะ นั่นหมายความว่าคุณเองก็เป็นคนที่เขาเรียกว่า มีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะคะ ไม่ให้ใครมาข่มนั่นเองนะ ชาวราศีตุล เพราะฉะนั้นการงานเดือนนี้ผู้อ่านจะบอกว่าคุณจะได้เริ่มต้นงานใหม่บางคนเนี่ย ออกจากงานมาแล้ว ตกงานฟ้าผ่า ออกจากงานฟ้าผ่า หรือแม้กระทั่งคุณช่วงเนี้ยนะคะ คุณมี เขาเรียกว่ามีเค้ามูล หรือว่ามีแวว มีอะไรก็แล้วแต่ที่อาจจะเกิดอะไรขึ้นอย่างพลิกผัน ออกจาก ออกจากงานอย่างพลิกผัน นะคะ ตัวคุณเองก็ยังจะได้งานบริษัทที่ดี บริษัทที่มีชื่อเสียง บริษัทที่มีศักยภาพในการดูแลพนักงานนะคะ สวัสดิการดีๆ บริษัทใหญ่ๆนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้งานแถมได้เพื่อนร่วมงานที่ดี ได้เงินเดือนที่ดี ได้เริ่มต้นกับ กัลยาณมิตร ที่ใหม่นะคะ กับเพื่อนๆได้มิตรภาพที่ดี เพราะฉะนั้นการที่คุณออกจากงานเก่า หรือแม้กระทั่งถูกปลดจากงานเก่าจากอย่างฟ้าผ่าหรืออะไรแต่นะคะ ไม่ต้องห่วง คุณตกงานไม่นานนะคะ หรือคุณรองานของคุณที่คุณกำลังรออยู่ไม่นาน คุณมีเกณฑ์ที่จะได้งานแน่นอนนะคะ มีเกณฑ์ได้งานแน่นอนนะคะ ไม่ว่าชาวราศีตุลจะทำอะไรเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้น นะคะ เห็นไหมคุณเหมือนกับว่าโดนแบบว่าไหนจะ Hangman นะคะ ไหนจะ The Tower นะคะ ไหนจะ The Death ล้อม ล้อมตัวคุณเลยนะคะ ล้อมเลย นั่น นั่นหมายความว่าจะไม่มีอะไรทำอะไรชาวราศีตุลได้ เพราะคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทั้งสามใบนะคะ ไพ่พระสังฆราชนะคะ ไพ่พระอาทิตย์นะคะ ความสุขความสำเร็จ ไพ่เทวดานะคะ ตัวคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คอยดูแลคุ้มครอง ไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณไปไหน คุณจะมีความสำเร็จ ล้มเหลวได้ไม่นานนะคะ เกิดอะไรขึ้นกับคุณได้ไม่นานนะคะ สำหรับชาวราศีตุล ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกังวล ทำหน้าที่ของคุณต่อไป คุณมีเกณฑ์สำเร็จในชีวิตแน่นอนเกินล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ยิ่งถ้าคุณนะคะ ใครที่โสดอยู่นะคะ ผู้อ่านก็แสดงความดีใจด้วย เพราะว่าคุณไม่มีความจำเป็นจะต้องมาห่วงเรื่องของใครถูกไหมคะ ต้องมาดูแลใคร เพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยเหมือนแบบว่าจะได้มุ่งหน้านะคะ เดินทางนะคะ หาความสำเร็จ คว้าเอาความสำเร็จของคุณ การงานของคุณตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป นะคะ ครึ่งหลังไปหรือพฤษภาคมเป็นต้นไปชาวราศีตุลจะประสบความสำเร็จในการที่จะไปคว้าเอาชัยชนะในการที่จะไปหาความสำเร็จให้กับตัวคุณเองนะคะ ยิ่งถ้าใครนะคะทำงานเกี่ยวกับด้านภาษาเกี่ยวกับการที่ต้องใช้คำพูดเกี่ยวกับการที่ต้องใช้การเขาเรียกว่าลักษณะบุคลิกของเราในการทำงานตัวคุณจะโดดเด่นมากๆนะคะยิ่งเกี่ยวกับการขายเซลล์งานบริการประสานงานนะคะหรือบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ต้องใช้ skill มากๆบอกเลยว่าชาวราศีตุลมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จนะคะหรือคุณกำลังรองานอยู่คุณมีเกณฑ์ได้งานใหม่ได้เริ่มต้นใหม่นะคะคุณจะมีไอเดียอะไรใหม่ๆหรืออาจจะไม่ใช่แค่แค่แบบออกจากงานธรรมดาคุณอาจจะออกจากงานเพราะเหตุผลหนึ่งคือคุณออกมาทำธุรกิจของตัวเองคุณมีงานอื่นที่ดีกว่าคุณมีสิ่งที่คุณมองเห็นคุณมีไอเดียบางอย่างที่ดีกว่าเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าชาวราศีตุลตั้งแต่พฤษภาคมเป็นต้นไป นะคะตัวคุณมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะไม่ต้องไปไปแคร์ว่าเอ้ยตอนนี้ฉันตกงานอยู่นะตอนนี้ฉันกำลังจะโดนไล่ออกนะตอนนี้ฉันกำลังจะโดนแบบว่าให้ออกกลางคันอะไรเงี้ยคุณมีความสำเร็จอยู่ในตัวจงสร้างอย่าไปเสียความมั่นใจในตัวเองอย่าไปหลุดความมั่นใจออกจากตัวคุณเองให้ยังให้คงเหลือความมั่นใจตรงนั้นไว้เพราะคุณทำได้แน่นอนนะคะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ อันนี้เป็นเรื่องงานที่ผู้อ่านต้องการที่จะให้กำลังใจแล้วก็ให้ชาวราศีตุลเนี่ยยังคงนะคะยังคงมีความเชื่อมั่นให้กับตัวเองอยู่นะคะทีนี้เรามาดูในเรื่องสุขภาพผู้อ่านค่อนข้างเป็นห่วงนะคะในเรื่องของสุขภาพเพราะอะไรเพราะว่าคุณเนี่ยมุ่งหวังแต่เรื่องของความสำเร็จหาเงินหางานตลอดเวลาหมั่นทำเพื่อความสำเร็จของตัวเองจนลืมรักษาสุขภาพตัวเองเนี่ยค่ะเหมือนแบบคือทำได้หมดนะทุกอย่างหมดแต่ในเรื่องของการใส่ใจดูแลสุขภาพตัวเองอ่ะค่อนข้างน้อยนะคะโดยเฉพาะสุภาพสตรีนะคะจะต้องระวังในเรื่องของมดลูกจะต้องระวังอวัยวะนะคะท่อนล่างนะคะแล้วก็ในเรื่องของ ความดันสูงนะคะโรคกรรมพันธุ์ของตัวคุณเองนะคะเดินทางก็จะมีอะไรบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆเพราะฉะนั้นในช่วงปัจจุบันนี้ชาวราศีตุลลัคนาตุลคุณจะต้องระวังนะคะเพราะฉะนั้นจะต้องเอ่อเช็คทุกสิ่งทุกอย่างเช็คร่างกายเข้าตรวจเช็คสุขภาพนะคะดื่มดื่มน้ำให้เยอะๆพักผ่อนให้เพียงพอนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าดูแลตัวเองซื้อวิตามินมาทานกินอาหารให้ครบหมู่นะคะทานอาหารให้ครบตามเวลานะคะเพราะฉะนั้นอาจจะมีเกณฑ์ได้ถึงขั้นแบบไปโรงพยาบาลก็เป็นไปได้นะคะความเครียดความกังวลทุกอย่างมันจะมาหมดหากเราพักผ่อนน้อยนะคะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ ทีนี้เรามาดูมาสนใจนะคะทางด้านของความรักกันบ้างเรามาดูความรักสำหรับ คนมีคู่คนมีคู่เนี่ยนะคะ ด้วยความที่ตัวคุณเองไม่รู้นะนะคะในช่วงของจังหวะนี้ คุณกับคนรักเนี่ยอยู่ห่างไกลกันนะคะด้วยด้วยอาจจะด้วยหนึ่งระยะทางอาจจะด้วยความ เขาเรียกว่าการทำงานคนละกะคนละเวลาหรือคนละต่างจังหวัดคนละประเทศนะคะมันทำให้ตัวชาวราศีตุลเองเนี่ยรู้สึกเหมือนกับว่าใช้ชีวิตตัวเองแบบโดดเดี่ยวไม่ได้มีคนรักอยู่ด้วยอยู่กับมีแฟนแต่งงานแต่ก็เหมือนกับอยู่คนเดียวมันทำให้ตัวคุณรู้สึกเหมือนกับว่าอยาก เอ่อเหมือนแบบว่าเออไหนๆก็อยู่แบบนี้แล้วก็สู้มาคุยกันดีกว่านะคะเพราะฉะนั้นจะต้องระวังในเรื่องของอารมณ์จะต้องระวังในเรื่องของคำพูดเมื่อไหร่ที่คำพูดมาประกบตัวคุณนะคะมันจะมีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างมาทำให้ตัวคุณเนี่ยคำพูดค่อนข้างเป็นสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นการที่คุณจะพูดคุยกับคนรักนะคะให้ไตร่ตรองเสมอให้นึกถึงและให้มีเหตุและผลเสมอเพราะฉะเพราะว่าดวงโสดของคุณเนี่ยมันมีอยู่ล้อมรอบเลยนะคะ The Magician เอ่ยนะคะเก้าเหรียญเอ่ยนะคะ Hangman Tower Death มาเลย The Star มาเลยนั่นหมายความว่า มันจะมีความห่างไกล มีการทะเลาะเบาะแว้ง มีการพูดคุย ซึ่งจริงๆที่ผ่านมาเนี่ยตัวคุณเองเนี่ยกับคนรักเนี่ยก็มีการพูดคุยถึงอนาคตข้างหน้าด้วยกันค่อนข้างเยอะนะคะ อย่าให้ระยะทางหรือว่าอย่าให้ความเหงา อย่าให้อย่าให้บางสิ่งบางอย่างเข้ามาบดบังความรู้สึกของคุณและคนรักนะคะ มีเวลาหากคุณมีเวลาว่างอยากใจร่มๆนะคะ ก็ไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพูดคุยกับผู้ใหญ่นะคะ ให้เขาให้โอวาทเราหรือว่าให้ข้อคิดให้ข้อเสนอแนะหรือง่ายๆเลยพยายามคุยกัน นะคะ พยายามคุยกันกับคนรักให้มากขึ้น ถามเหตุผลว่ามันเกิดอะไรขึ้นเราถึงไม่ค่อยได้คุยกัน มันเป็นอารมณ์แบบไหนนะ เพราะฉะนั้นผู้อ่านเป็นห่วงนะคะ เพราะมันมีเรื่องราวแบบนี้ขึ้นมา มองโดยดูโดยรวมไม่มีมือที่สาม แต่มันเป็นในเรื่องของระยะเวลาและความคิดนะคะ แล้วก็ในเรื่องราวของที่การที่คุณกับคนรักไม่มีเวลาให้กันนะคะ ตรงนี้นะคะ สำหรับคนรักที่มีครอบครัวแล้ว มีแฟนแล้วนะคะ ยิ่งอยู่ห่างไกลกันจะต้องระวังจริงๆนะคะ เรามาดูคนโสด คนโสด ผู้อ่านจะบอกว่านะคะ ถึงแม้คน คนที่คุณถูกใจในช่วงเนี้ย ก็ อาจจะยังไม่ใช่คู่ครองที่แท้จริง เพราะว่าถ้าคบกันจริงๆแล้วดวงเลิกรา มันก็ยังมีอยู่ ดวงที่ต้องห่างไกล นอกจากว่าคุณน่ะเจอคนต่างถิ่นแดนไกล เจอคนต่างประเทศนะคะ เพราะถ้าคุณเจอคนรักที่อยู่ใกล้กัน คนรักที่มอง มองกันทุกวัน เจอกันทุกวันนะคะ ชอบกัน คุณมีเกณฑ์ที่จะเขาเรียกว่า อ่า ไม่ ไม่มีความสุข จะมีการเหมือนแบบว่า เหมือนแบบมีเรื่องราวให้ ให้พูดคุยกันเกิดปัญหานะคะ เหมือนอยู่ใกล้กันปุ๊บ เหมือนแบบชอบกันนะ คิดถึงกันนะ เวลาห่างไกล เวลากลับบ้าน แต่พอได้พูดคุยกันปุ๊บเนี่ย มันเหมือนจะมีเรื่องราวให้ทะเลาะกัน มีความไม่เข้าใจกันนะคะ เพราะฉะนั้นคนโสดเนี่ยเป็นไปได้ ลองหาคู่ครองต่างถิ่นแดนไกล หรือว่าหากคุณมีคนรักต่างถิ่นแดนไกลอยู่ มันจะเป็นสิ่งที่ดีคือ หนึ่งนะคะ เวลาการกลับมาเจอกันเนี่ย มันเหมือนแบบดวงช่วงนั้นของคุณก็น่าจะเปิดแล้ว เพราะช่วงจังหวะเนี้ยนะคะ คุณมีเรื่องราวของคนรักเข้ามาเกี่ยวข้องเหมือนไพ่พระอาทิตย์นะคะเพื่อนๆ ไพ่เดอะซันนะคะ ในอยู่บริวารตำแหน่งที่ห้าอย่างเงี้ยของคุณน่ะนะคะ เป็นไพ่เนื้อคู่ เป็นไพ่แข่ง การที่คุณได้คู่ครองที่ดี การที่คุณจะได้เจอคนรักที่ดีที่แบบว่ามีเงินมีทอง แต่มันจะมีบางสิ่งบางอย่างทำให้หลังจากเจอกันแล้วมันต้องมีเรื่องราวให้ทะเลาะกันและให้ได้ห่างไกลกัน เพราะฉะนั้นนะคะดีที่สุดหาคนที่เป็นต่างถิ่นแดนไกลนะคะ มันจะแก้เคล็ดตรงที่ว่าทะเลาะกันแล้วนะคะ ก็แบบอยู่ห่างไกลกันไม่ต้องจากกัน แต่ใช้ในการพูดคุยกัน มีเวลามาหากันนะคะ คู่แท้ของคุณก็มานะคะ เนี่ยค่ะ ความรักของคุณเนี่ย เดินทางมาจากต่างถิ่นแดนไกลเลยนะคะเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าต้องการที่จะเริ่มต้นสานความสัมพันธ์กับคุณเลยนะนะคะ เพื่อนๆนะคะ แต่ว่าก็อยากแบบเขาเรียกว่ายังไงอะคือมันมีมันยังมีพลังงานของด้านเสียอยู่ เพราะฉะนั้นให้ลองคบหาดูใจกันไปก่อนเรื่อยๆ อย่าเพิ่งรีบนะคะ ยิ่งเจอกันช่วงนี้แล้วยังคบหาดูใจกันไปจนถึงสิ้นปีเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆ The High Priestess นะคะ เด็กถือถ้วย The Crone มันมีความ มันมีความโสดอยู่ในนั้นนะคะ เห็นไหมคะ พอไพ่ของเขาคุณได้ไพ่คู่อะ แต่ไพ่ของคุณมันเป็นไพ่โสดอะนะคะ ผู้อ่านมองว่าเขาอะมองหาคู่ครองและคุณก็เจอเขา แต่มันเป็นจังหวะที่ช่วงที่คุณยังไม่พร้อม นะคะ อยากให้รอ ลองคบหาดูใจเขาไปก่อน นะคะ รอจังหวะช่วงปลายเดือนนะ เนี่ยคือคุณ คุณคือคู่แท้ของกันนะ คุณคือคนรักคนที่จะแบบไปด้วยกันนะ ไม่ได้หมายความว่าคุณจะโสดนะ เนี่ย The Sun เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างมาแล้ว อ่า เป็นคู่ดวงสมพงษ์ เป็นคู่สนับสนุนน่ะ เนี่ย เป็นคนที่จะเดินทางไปด้วยกัน เป็นคนที่มีความคิด มีวิสัยทัศน์แบบเดียวกันเลยนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างเอาใจเก่งด้วยนะคะ ดูแลเก่ง support คุณเก่ง เพราะฉะนั้นก็จะต้องสิ่งเดียวที่จะทำให้ชาวราศีตุลช่วงนี้ คือถ้ามีคนรัก ถ้าเจอคนรักคุยกันนะคะ โดยที่การที่คุณอาจจะไม่ได้เอาเรื่องงานในเรื่องของส่วนตัวอะไรมากไปคุย แต่คุยกันเหมือนคุยกันไปเล่นๆ ในเรื่องราวของชีวิตโลกการเดินทางที่เที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้บรรยากาศมันเหมือนแบบสร้างบรรยากาศ เพราะว่าคนเนี้ยผู้อ่านมองว่าถ้าคุณได้เจอคนนี้ช่วงเนี้ยผู้อ่านเสียดายเพราะเขาเป็นคนดีมากๆนะคะไพ่เดอะซันคือความสำเร็จ คือคู่ครองที่แท้จริง คือคนที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตเรา แล้วก็เป็นดวงคู่สมพงษ์อยู่ด้วยกันแล้วมีแต่ความรุ่งเรืองนะคะ มีแต่การที่คุณกับเขาเนี่ยจะสร้างความร่ำรวยด้วยกันเนี่ย Ace of Pentacles นะคะ หนึ่งเหรียญมานะคะ เนี่ยไพ่คู่ของเขาขึ้น เพราะฉะนั้นของคุณเนี่ยจะต้องระวังนะคะ ลองดูนะคะเพื่อนๆสำหรับเดือนนี้ ยังไงก็สำหรับวันนี้ผู้อ่านคง พูดคุยกับเพื่อนๆเท่านี้ฝากเป็นกำลังใจนะคะ เจอกันคราวหน้านะคะสำหรับคลิปใหม่ ยังไงวันนี้ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ผู้อ่านอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีค่ะ